สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับสาวใจค่ะวันนี้ สาวใจได้เมนูซุปมะเขือค่ะ แล้วก็มีปลาทูทอดสองตัว แล้วก็มี สมผักเสียนน้ำค่ะพี่น้อง แล้วก็มีผักหลายอย่างจ้ะ ผักกาดดอก พริก แกล้ม มาจ้า มากินข้าวกับสาวใจเลยจ้าพี่น้อง
ไกลไอดิน
ข้าวเหนียวเหมือนเดิมจ้า
บ้านเรายังหอม
จะถึงสงกรานต์เลยนะคะ สนใจเสื้อ
ถึงได้ดมดอมแค่เพียงภาพจำในใจ
สงกรานต์สวยๆอย่างนี้ ปัก ที่ตะกร้าไว้แล้วนะคะ ไปกดสั่งได้เลยจ้า
โบก
มาพี่น้องหิวข้าว
ใจก็ลับหา โบยบินไปสุขไออุ่นบ้านคิดจากมา
คำแรก ซุปมะเขือ พริกหยวกเขียวจ้ะ
คำนี้บ้านเรา เรไรคงร่ำรอ ลมหนาวคงล่องแสงเดือนคงส่องลอดฟ้า แต่จากนี้ อยากกลับไปหา แต่มีภาระบังคับให้สู้เพียงลำพัง
ผักกาดดอกจ้ะพี่น้อง
ที่นี่ไม่มีดอกไม้ ที่ใจเคยคุ้นกลิ่นฝัน มีเพียงละอองหมอกควัน จากโรงงานลอยทางห่างที่นี่ไม่มีความรักที่จริงใจไม่จืดจางมีเพียงตึกรามอ้างว้างกับคนหัวใจป่วยเคย
กรอบ
ดวงที่แรมดวง ยังห่วงท้องฟ้า
ถั่วพูจ้ะ
คนไกลบ้านมาเฝ้าฝากถ้อยคำกลับไป เมื่อความลำพึง เบาบางลงวันไหน จะหอบดวงใจกลับไปฝันดีที่บ้าน
ข้าวกล่ำ ปลาทูทอด อืม
ที่นี่ไม่มีดอกไม้ ที่ใจ
กรอบค่ะ
เคยคุ้นกลิ่นฝัน มีเพียงละอองหมอกควัน จากโรงงานลอยทางห่างที่นี่ไม่มีความรักที่จริงใจไม่จืดจางมีเพียงตึกรามอ้างว้างกับคนหัวใจป่วยเค เดือนที่แรมดู ยังห่วงท้องฟ้า คนไกลบ้านมาเฝ้าฝากถ้อยคำกลับไป
ผักเสี้ยนดองพี่น้อง
เมื่อความลำเค็ญ เบาบางลงวันไหน จะหอบดวงใจกลับไปฝันดีที่บ้านเรา จะหอบดวงใจกลับไปฝันดีที่บ้านเรา
ซุปมะเขือไม่ได้ตำกินนานแล้วค่ะทุกคน คืออยากจะมันนี้ หลวง อืม มะเขือพวงพี่น้อง